น้องหยาดทำอะไร
นั่งเล่นลูกบอลกันอยู่
นั่งเล่นลูกบอลกันอยู่ ลูกบอลสีอะไร
สีชมพูสีเขียว
สีชมพูกับสีเขียว
กับสีเขียว
น้องหยาดเตะบอลเก่งไหม
เตะบอลเก่ง
ไหนเตะให้พ่อดูสิ โอ้โหเตะแม่นด้วยเตะแรงด้วยไหนเตะอีกลูกหนึ่งสิ
เตะลูกหนึ่งเหรอ
ค่ะเตะให้ดูสิ โอ้โหเตะแรงจริงๆโอ้เตะเป็นจริงด้วยโอ้ เก่งเก่งเก่งโอ้ เตะไปอีกเตะไปอีกที่เตะแม่นไหมไหนจับมาเตะใหม่สิ
เอาสีอะไร
เอาสีเขียว
เอาสีดำเอาสีอะไร
ไม่เอาสีเขียว
เอาสีอะไร
สีชมพูก็ได้
สีชมพู
เอาเตะให้พ่อดูเตะให้พ่อดูก่อน ไหนเตะใหม่สิโอ้โหเตะแรงด้วยโอ้โห น้องหยาดเตะแรงด้วยเตะแม่นด้วย เตะเป็นจริงนะเนี่ย อ่ะ เตะอีกเตะอีกเร็วๆ เตะเพื่อนๆดูสิบอลเตะเพื่อนๆดูสิ เตะมา เพื่อนหมดเลย โอ้โห เอาสีเขียว เอาสีเขียว สีเขียวลูก เอาสีชมพูก็ได้เตะไหมพ่อดูเอาวางเตะให้เพื่อนๆดูสิ เตะโอ้โหเตะแม่นด้วย
ใจมากใจมาก
ค่ะ ค่ะ
นี่ใจมากใจมาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใจมาก
เอาเตะมา ค่ะ
พ่อเอาสีอะไร
เอาสีชมพู
สีชมพู น้องหลักเอาสีดำสีเขียว
เอาสีเขียว
เอาสีชมพู
พ่อเอาสีชมพูต้องอยากเอาสีเขียว
น้องหลัก หนึ่งลูกเอก
เอาเตะพ่อดูอีกไหม
เตะลูกบอล
อ่ะเตะมาทางนี้เตะมาให้เพื่อนๆดูเตะเก่งไหม เตะเก่งไหม โอ้ เราเก็บให้
ป้าเอาสีอะไร
เอาสีชมพู
สีชมพูแบบนี้
ค่ะ
ป้าเอาน้องหลักเอาสีเขียวป้าเอาสีชมพู
ค่ะ เตะมาให้พ่อมาทางนี้
หนึ่งสองสาม
โอ้โหหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้เตะแรงโอ้เตะแรง แล้วพ่อเก็บให้มาเอาลูกนี้ก่อนมานี่ลูกนี้
มันใหญ่มาก มันไหลลงมา
มาเตะมา เตะมาเร็ว
ป้าเอาสีอะไร
เอาสีเขียว
ป้าเอาสีอะไร
สีเขียว
สีเอาตำรวจ
เอาชมพูก็ได้
เอาตำรวจหนึ่งสอง
เออเตะมา โอ้
บ้านดูจับ
หืม
ดูจับ
อ่ะ
ป้าเอาสีอะไร
สีเขียว
ป้าเอาสีอะไร
พ่อเอาสีเขียว
ป้าเอาสีอะไร
มาเตะมาเร็ว
ป้าเอาสีอะไรป้า ป้าเอาสี ป้าเอาสีอะไร ป้าเอาสีอะไร
สีชมพูมาเตะสิเตะสีชมพูดิ
ที่ทำบุญ นี่ใจน้อยเกินไป
น้อยเกินไปอันนี้ไม่น้อยเกินไป
ใจมากใจมาก ป้าเอาสี อะไร
สีชมพู
จำบุญ
เออย่าโยนมาอีกลูกหนึ่งแล้วไปเอามา โอ้ได้ลูกใหม่อีกลูกหนึ่งแล้ว โอ้ย่าโยนมาให้ลูกหนึ่ง ลูกสีอะไรนี่สีฟ้าเหรอ
สีบ้า
สีฟ้า
สีบ้ามา เร็ว
สีฟ้ามาแล้ว มีกี่ลูกตอนนี้มีกี่ลูกละ ฮะ มี3ลูก
ป้าเอาสีอะไร
สีฟ้า
เอาสีบ้า
ค่ะ
เอาสีฟ้า
เอาเตะ
เอาสีเขียว
ยาสีเขียว เอาเตะสิเตะลูกไหนก่อน
ลูกนี้
ลูกนี่เอาลูกนี่อีก เออ
โอ้ย น้อง
น้องหยาดเตะบอลเก่งใช่ไหม
เตะบอลเก่ง
โอ้เก่งมากมีลูกบอลตั้งเยอะเนี่ย น้องหยาดล้มน้องหยาดจะลุกขึ้นไหม โอ้โหน้องหยาดลุกขึ้น
น้องหยาด ดูลูกบ้างบ้างดีลูก
มี3ลูก น้องหยาดชอบสีอะไร สีชมพูน้องหยาดชอบสีชมพู
ป้าเอาสีอะไร
พ่อเอาสีฟ้า
ป้าเอาสีฟ้า
เอาสีฟ้า น้องหยาดเตะสีฟ้าให้ดูหน่อยสิ สีฟ้าเตะสีฟ้าเร็ว ไหนไหนสีฟ้า ไหนเตะถูกไหม เตะมาสีฟ้าอันไหนเตะสีฟ้ามา เตะสีฟ้าไหมพ่อ เออเออ เออ เตะมาก่อนเร็วๆ เตะเตะแรงๆเลยเด้อเตะแรงๆเลย เตะเลยเตะสีไหนก็เตะเอา เตะแรงๆเลย
บ้าอาเจียอะไร
เอาสีฟ้าเตะก่อนเตะสีฟ้าก่อน
ของบัง ตุงลูกบังตุงลูกตุงลูกบังลูกเลย บังลูก
เอา
ที่ไหน
เอาสีเขียว มีสีเขียวไหมเตะมา มีไหม
บ้า
มีแต่สีฟ้าเอาเตะสีฟ้าไหมพ่อ เตะเลยแรงๆโอ้โหเก่งมาก
บ้าเอาสีเขียวลูกหลาน
เอาสีเขียวด้วยเอาเตะสีเขียวมา เตะมา
สีลูกกลาง
ค่ะ
หนึ่งที่สอง
ไม่สอง
ที่หนึ่งที่สองของอัน
สองอัน
ของอันใบป่วย
หรอ
ใบป่วย
อ่ะเตะมา
หนึ่ง
สอง
สอง
จ้ำ หนึ่งสองจ้ำ
บีน้องหยา
โอ้หลอดตูดน้องหยาด <laughs> ทำหลอดตูดน้องหยาด
ป้าเอาเดียว โอ้ยป้า
ไหน
ป้าเอาเดียวอะไรบ้าง
ว่าเจ้าสีฟ้าไง
ป้าเอาเดียวอะไร
เอาสีฟ้า
สีฟ้าของอัน
ค่ะสีฟ้าสองอัน
หนึ่งของอัน
อืม
ป้าหนึ่งของอันของอันของอันเลย
อ่า ค่ะ
เลยของอัน
ค่ะ
ไปป่วย
ค่ะ
วันนี้ของดำ แล้วหนึ่งของงามเลย
มาเตะบอลกันต่อ
เจียอะไรบ้าง
เพราะเอาสีฟ้า
เอาสีป้ายไปเกี่ยว
โอ้โหเตะแรงเอาเตะสีอะไรมาอีกเตะมา เอาเตะไหมพ่อสิ โอ้โหเตะไปไกลเลย โอ้เตะแรงจังเลย อันนั้นสีชมพูไปนู่นแล้ว
กันนู่นไปกันนู่นแล้ว
โอ้ไปทางนู่นแล้ว <laughs> ใครไปเก็บใครไปเก็บ
น้องหยาดเก็บเอง
น้องหยาดเก็บเองโอ้น้องหยาดเก็บเอง
น้องหยาดเก็บมาไม่แล้ว
น้องหยาดเก็บมาให้แล้ว
พ่อน้องหยาดเก่งมากเลย
โอ้น้องหยาดเก่งมากเลยตบมือ
น้องหยาดพ่อเก็บน้องหยาดเก็บเอง
น้องหยาดเก็บเอง โอ้น้องหยาดเก่งไหม
น้องหยาดเก็บเองไปกันนู่น
ค่ะน้องหยาดเก่งไหม
น้องหยาดเก็บอันนี้
โอ้เก็บเยอะแยะเลย
เก็บอันนี้
โอ้
ไหนเนี่ย
โอ้ไปตรงไหนก็เก็บเองหมดเลย โอ้ทำไมรู้ภาษาอย่างนี้
เลย
โอ้เขาเก่งเนาะ เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายส่งจูบได้ เออ